รับ
ยอมรับ
ว่าแรง
เอาอย่างงี้
อืม
น้องแอมถ้าเราสู้เอวแรงๆไม่ได้เราร้องเพลงคันหูหวานหวาน
ได้ไหมมีเวอร์ชัน
เออได้
ลอง
ช้าช้า
ไหม
ให้หวานได้ไหมเอาเป็นช้าๆพอช้าๆช้าๆ
หวานหวาน เพราะเพราะ แล้วนี่นะห้ามเก่า
ห้ามเก่า
นะห้ามเก่าเท่านั้นนะ
เกาก็ได้แต่เกาหวานหวาน
ไม่ชอบเอาเหมือนเกากีตาร์อย่างนี้เกาหวาน
จะ
พลิ้ว
อะไรก็ได้นะได้ใช่ไหม
ๆเอาคันหูแบบช้าๆได้ไหม
คันหูหวานหวาน
คันหูแบบสวย
สวยๆ
สวยๆอ่ะ
ๆลองดูลองดูขอแบบ
คันหู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างใน พูดทีไรอะขนลุกทุกที ขอบคุณค่ะ
ชอบเวอร์ชันนี้ชอบเวอร์ชันนี้
ชอบอ่ะชอบท่าที่เขาสั่นอ่ะมันได้อารมณ์ดีคันอยู่ข้างใน
อืม มันเกาไม่ได้ไงมันเกาไม่ได้อยู่ข้างใน
ก็มันอยู่ลึกไงมันอยู่ลึกใน
กระดูกทั่งกระดูกค้อนกระดูกโกลนข้างในนี่
ใช่